สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชา วันนี้เรากลับมาพบกับเจ้าคันนี้ค่ะ Hino Victor สองร้อยหกสิบ แรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่ บรรจุได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตร คันนี้รอสปาทำความสะอาดค่ะ เราพร้อมที่จะทำสปาให้รอบคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกรายการ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อพวกเราที่แฟนเพจ Facebook นะคะ เข้ามาดูรถคันนี้นะคะ ว่าสปาเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหน พวกเราทุกคนรออยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เค พี รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคาค่ะ บ๊ายบาย